อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของ ไตรโศกณริมน่าน คืนวันพระใหญ่ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จู่ๆฝนหลงฤดูก็เทกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง เดือนเมษายนเช่นนี้ ควรเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนอบอ้าวทั้งกลางวันกลางคืน แต่ที่พบเห็นอยู่ขณะนี้ กลับทำให้ผมแปลกใจ กลางวันฝนตกแทบจะเช้าจรดค่ำ ตกกลางคืนหนาวสั่นสะท้านจนอยู่ไม่ได้ อากาศของโลกเรามันเริ่มวิปริตผิดแผกจากที่เคยเป็น หน้าร้อนกลับหนาว หน้าฝนครึ่งแรกแล้งจนผืนดินแตกระแหง แต่พอได้ตกก็ตกไม่ลืมหูลืมตาจนน้ำท่วมเพราะระบายไม่ทัน เมื่อท้องนาท้องไร่ช้ำไปด้วยน้ำจากฟ้าเช่นนี้ สิ่งที่ตามมาคือเหล่ากบเขียดที่ร้องระงมลั่นเพราะตื่นฝน แน่นอนว่ามันมีทั้งผลดีและผลเสียต่อชาวบ้านอย่างเราๆ ผมนั่งรอเวลาให้ฟ้ามืดลงอีกสักหน่อยแล้วจึงสวมไฟฉายแบบคาดหน้าผากแบกตะข้องเดินย่ำไปบนผืนหญ้านุ่มเท้า แต่แล้วผมก็ต้องพบกับเรื่องประหลาด ทั้งที่เสียงกบเขียดก็ระงมลั่นจนแสบแก้วหู แต่ผมกลับยังไม่มีโอกาสจับพวกมันยัดลงตะข้องเลยสักตัวเดียว ส่องไปทางไหนก็เห็นแสงตาสะท้อนไฟแต่พอไปใกล้ๆกลับหายเงียบกริบมีแต่ผืนดินและต้นหญ้าอันว่างเปล่า อะไรวะผีหลอกกูเข้าแล้วมั้งเนี่ย ผมสบถกับตนเองด้วยอาการพื้นเสีย เพราะเดินจนปวดน่องก้มจนหลังแทบจะเป็นตะคริวกลับไม่ได้อะไรเลย ราวกับว่าเสียงกบเขียดเหล่านั้นมันดังมาจากคนละพิภพก็มีปาน ที่สุดก็เดินลากเท้ามานั่งพักที่โคนต้นตาลยอดด้วนต้นหนึ่ง เลี้ยวมองรอบกายเห็นแต่สีดำดุจกำมะหยี่ของม่านราตรี หาได้มีแสงสว่างจากไฟฉายของผู้ใดไม่ โอ้ย ผีปู่ย่าเอ้ย ดักกบดักเขียดมาให้ลูกช้างด้วยเถอะไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย ถ้าได้เยอะนะจะแบ่งให้กิน ผมบ่นออกมาลอยๆควักเอายาเส้นขึ้นมาพันจุดสูบ จนกระทั่งรู้สึกถึงไอร้อนบริเวณนิ้วมือที่คีบ จึงได้ดีดทิ้งแล้วออกหาขบหาเขียดต่อไป หากคืนนี้ออกมาตากฝนท่อมๆแล้วไม่ได้อะไรกลับไปนี่เสียหน้าแย่คนไม่รู้แต่ผีสางรู้เขาจะลือเอาได้ว่าเป็นพวกไม่ได้ความ ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนั้นผมก็ยิ้มออก เพราะสามารถตะครุบกบเขียดยัดใส่ตะข้องได้จำนวนไม่น้อย เรียกว่าพักเดียวเท่านั้น ตะข้องหนักจนสายสะพายที่ทำจากเชือกไนล่อนบาดไหลพอให้แสบแปลบๆเงยหน้าขึ้นส่องไฟมองรอบกาย ก็พบว่าเดินมาไกลจากบ้านของตัวเองพอสมควร คิดว่าคงได้เวลากลับแล้ว จึงบ่ายหน้าย้อนกลับทางเดิม แต่ก็ยังก้มหน้าส่องไฟไปเรื่อยๆจ๋อม จ๋อม จ๋อม เสียงย่ำเท้าลุยน้ำขังตามติดผมมาชนิด9 ต่อ 9 คราแรกผมไม่ได้สนใจคิดว่าหูคงแว่ว หรือไม่ก็ส้นเท้าของตัวเองนั่นละที่ดีดเอาโคลนกับน้ำจนเกิดเสียง เพราะเวลาผมหยุดเสียงมันก็จะเงียบ พอเริ่มเดินมันก็ดังอีกครั้ง แต่ก็ต้องเปลี่ยนความคิด เพราะมีตอนหนึ่งผมแกล้งหันกลับไปแบบฉับพลัน มันไม่มีคน แต่มีเสียงวิ่งลุยน้ำหนีไปเหมือนกับว่าคนที่เดินตามผมมาซึ่งไร้ตัวตนนั้นตกใจกลัว ทีนี้ก็ขนหัวลุกละสิ เพราะเห็นอยู่ทนโท่ว่าบริเวณนั้นไม่มีใครเลยนอกจากผมเพียงคนเดียว อีกทั้งเสียงวิ่งลุยน้ำนั้นก็ยังชัดเจนเสียด้วย ผมกลั้นใจหันหลังกลับจำเท้าเร็วจีโดยไม่สนใจเสียงที่ไล่หลังมาเป็นระยะประชิดนั้น <laughs> ขอกินแน่ ขอกินแน่ เสียงแหบแห้งเอินแผ่วแว่วขึ้นมาจากทางด้านหลัง พร้อมๆกับลมเย็นๆพัดผ่านใบหู กิริยาเช่นนั้นเป็นใครก็ต้องรู้ว่ามันคือการยื่นหน้าเข้ามากระซิบกระซาบด้วยความสิเนหา ผมยืนนิ่งเป็นเสาหินไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่หากินกลางค่ำกลางคืนมาก็ไม่ใช่น้อยปี เพิ่งจะโดนดีเอาก็ครั้งนี้แหละเป็นครั้งแรก ปากที่สั่นระริกจนฟันกระทบกันดังแกรกๆของผม พยายามเปล่งเสียงสวดมนต์แต่ทำไม่ได้ คนเราเมื่อกลัวจับขั้วหัวใจนะโมสามจบก็ยังตั้งไม่ถูกเลย อันนี้ผมกล้าท้า ขอกินแน่ ขอกินแน่ เสียงเดิม กิริยาการกระซิบกระซาบแบบเดิม ดังแว่วขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เองเป็นเหมือนการกระตุ้นให้ร่างกายตอบสนองดังใจสั่ง ผมสับเท้าวิ่งสุดชีวิตไม่คิดเหลียวหลังและไม่รู้ด้วยว่าทิศทางที่วิ่งไปนั้นคือทิศไหน ใจนึกอย่างเดียวคือต้องสลัดอะไรก็ตามที่ไล่กวดผมมาติดๆร้องบอกขอกินแน่ขอกินแน่ให้หลุดเสีย ผมวิ่งจนเจ็บหน้าอกขาล้าที่สุดก็มาล้มแผลหอบหายใจทีอยู่ที่ริมถนนดินแดงสายใหญ่ จำได้ว่ามันเป็นถนนที่ตัดตรงเข้าสู่หมู่บ้าน เสียงปริศนาหน้าหวั่นใจนั้นเงียบหายไปแล้ว และอีกฟากของถนนซึ่งเป็นท้องทุ่งเช่นกันก็พอมีแสงสว่างเรืองๆจากหน้าไฟให้เห็น รอดแล้วกู พูดได้แค่นั้นก็กัดฟันวิ่งข้ามไปอีกฝั่ง กึ่งเดินกึ่งวิ่งลัดเลาะไปตามคันแทนาตรงไปยังดวงไฟที่ใกล้ที่สุด แต่น่าแปลกยิ่งผมเดินเข้าไปเท่าไหร่ดวงไฟที่ว่ากลับยิ่งไกลออกไปทุกที พอหยุดยืนพิจารณาก็เหมือนอยู่ห่างออกไปไม่กี่บิ่งนาเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเดินยังไงก็ยังไม่ถึงเสียที นั่นเองผมจึงสำเนียกได้ว่าโดนเข้าอีกแล้วกระมังคราวนี้ ยิ่งไปกว่านั้นพอหยุดยืนพิจารณาพื้นที่โดยรอบก็ยิ่งใจหาย นี่ผมจ้ำพรวดไม่ดูตาม้าตาเรือจนพาตัวเองเข้ามาอยู่ในผืนนาร้างหลังป่าช้าไปแล้วหรือ กำลังที่จะหันหลังกลับ เสียงย่ำเท้าลุยน้ำก็แว่วมาอีก คราวนี้มันตรงมาด้วยความรวดเร็วพร้อมๆกับเสียงร้องขอแบบเดิม แต่โทนเสียงดุดันโกรธเกรี้ยวขึ้นเป็นกำลัง ขอกินแน่บอกว่าขอกินแน่ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาทางนี้มาทางนี้ ใครคนหนึ่งร้องเรียกผมอยู่บนดอนป่าตาล สถานที่ซึ่งเป็นป่าช้าเก่าของวัด แต่บัดนี้เลิกกิจการไปแล้วเพราะการจัดการศพพัฒนาเป็นใช้เมรุเผา ซ้ำวัดเก่าที่เคยตั้งอยู่บริเวณนั้นก็ย้ายไปอยู่ด้านนอก พื้นที่ธรณีสงฆ์จึงถูกปล่อยทิ้งรกร้างหญ้าขึ้นสูงไร้คนดูแล ผมส่องไฟไปก็พบว่าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งสะพายข้องถือฉมวกถอดเสื้ออวดแผงอก เขาเองก็ส่องหน้าไฟมาทางผมเช่นกันแต่แสงมันช่างจ้าจนผมต้องเบนหน้าหนี ตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาได้หน่อยเพราะในที่สุดก็พบคนแล้ว ไม่รอช้ารีบจ้ำเข้าไปหาทันที ฝ่ายชาวบ้านคนนั้นเมื่อเห็นว่าผมใกล้จะถึงเขาก็หันหลังกลับเดินส่องไฟไล่แทงกบต่อไปลุงลุงลุงหนีก่อนเร็วผีมันไล่หลังผมมาแล้ว ผี ผีไหนล่ะ ชาวบ้านคนนั้นตอบโดยที่ยังเอาแต่ส่องไฟหากบอยู่เช่นเดิม ผีมันเป็นแบบไหนล่ะตัวยังไงข้ายังไม่เคยเห็น ผมก็ไม่เห็นตัวมันเหมือนกันได้ยินแต่เสียงกวดไล่หลังร้องขอกินแน่ขอกินแน่ไม่ยอมหยุดเนี่ย แล้วเองไปทำอะไรเขาล่ะผีที่ว่ามันถึงไล่ตามมาขอแบบนั้น เปล่านะ ผมปฏิเสธทันทีเพราะยังนึกอะไรไม่ออกผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่หากบหาเขียดตามปกตินี่แหละ มันจะใช่หรือ ชาวบ้านคนนั้นลากเสียงยาวเอ่ยถามแสดงความไม่เชื่อถือ นั่นเองผมจึงนึกย้อนกลับไปว่าเราทำอะไรให้ผีไม่พอใจกันเนาะมันถึงได้ตามกวดเราไม่หยุดแบบนี้ ที่สุดก็ถึงบางอ้อเข้าจนได้ ตอนที่นั่งอยู่โคนต้นตาลยังไงเล่าดันเอ่ยปากบนบานไปด้วยความไม่ทันคิดว่าถ้าได้กบเยอะจะแบ่งให้ ผมลืมไปเสียสนิท ไม่สิ ผมไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของตัวเองเลยต่างหาก นึกได้แล้วสิท่าเอ้า บอกอะไรแก่เขาไว้ก็ให้เขาไปเสียสิ ที่ตอนขอเขายังให้เลย ชาวบ้านคนนั้นบอกผม ผมก็พยักหน้างึกงักก้มล้วงเอากบออกมาจากตะข้อง แต่แล้วก็มานึกเอะใจว่าลุงแกรู้ได้ยังไงวะ ก็ในเมื่อตอนที่บนปากเปล่ามือไม่ประนมด้วยซ้ำนั้นผมยังอยู่คนเดียว พอเงยหน้าขึ้นมองเท่านั้นเข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้งเลย ลุงคนนั้นหันมามองตะข้องผมตาเป็นมันแสงสว่างที่ผมคิดว่าเป็นไฟฉายคาดหน้าผากนั้นแท้จริงแล้วมาจากปากที่อ้ากว้าง จนอมกำปั้นเข้าไปได้ เอ้าเร็วสิหิวแล้ว ลุงแกบอกเสียงเย็นเยียบไอ้ข้างหลังก็ดูท่าจะเพิ่งมาถึงกระซิบเสียงกระเซาขอกินแน่ ผมดีดตัวออกจากตรงนั้น 2-3 ก้าว จนหลังชิดต้นตาลส่องไฟดูเห็นเป็นหญิงชราหลังงุ้มดวงตาดำปีไม่มีตาขาว ปากที่พะงาบพะงาบเอ่ยว่าขอกินแน่ขอกินแน่มีน้ำเมือกสีดำข้นไหลย้อยออกมาไม่ขาดสาย คลุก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  อะไรบางอย่าง ร่วงลงมาจากยอดตาลเหนือหัวผมเงยหน้าส่องไฟดู ก็เห็นมีคนกำลังรูดต้นตาลลงมาด้านล่างอีกสักเมตรจะถึงตัวผมอยู่รอมร่อ คนคนนั้นก็ดีดตัวออกมายืนจังก้าไร้ศีรษะอยู่เบื้องหน้าผม เก็บขึ้นมาให้หน่อย เสียงร้องขอจากเบื้องล่าง ผม ก้มหน้ามองตามสัญชาตญาณ ภาพที่เห็นคือ หัวของคนที่กลิ้งโคโรแทบเท้ากำลังลืมตาโพลงอ้าปากบอกให้เก็บมันขึ้น ฝ่ายตัวที่ตั้งแต่คอขึ้นไปด้วนกุดก็เดินเข้ามาหาช้าๆ กางแขนสองข้างออกเหมือนกำลังควานหาอะไรอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าควรทำยังไงผมออกวิ่งอีกครั้งพร้อมแหกปากร้องลั่นขอความช่วยเหลือ ครั้งนี้ผมวิ่งเข้าไปในเขตวัดเพราะจำได้ว่าด้านหน้าเป็นถนนอีกเส้นที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปไร่ไปนา เสียงระฆังเงงางลั่นมาจากบริเวณวัดผมหยุดวิ่งสาดไฟไปยังหอระฆังเก่าก็เห็นมีพระสงฆ์รูปหนึ่งกระหน่ำหวดระฆังสุดกำลังพระพระนั่นพระพระต้องช่วยได้ผีต้องกลัวพระ ผมคิดได้เช่นนั้นก็เปลี่ยนเส้นทางวิ่งเข้าไปหาหอระฆังที่ว่าเกือบจะถึงอยู่แล้วความจริงอันแสนโหดร้ายที่ว่าวัดนี้เป็นวัดร้างมานานหลายสิบปีแล้วจะมีพระมาตีระฆังอยู่ได้อย่างไร แต่เพื่อความแน่ใจผมจึงส่องไฟขึ้นไปอีกครั้งใช้จับไปยังด้านบนของหอระฆังที่สูงเพียง 3-4 เมตร ภาพที่เห็นเป็นพระจริงๆและท่านก็กำลังตีระฆังอยู่อย่างจริงๆหาใช่ผมตาฝาด แต่มันเป็นการตีที่ผิดแผกไปจากอาการปกติที่พึงกระทำ คอของท่านมีเชือกป่านเส้นใหญ่ผูกรั้งเอาไว้กับเพดานหอระฆังจนแน่นหนาศีรษะที่พับห้อยมองใส่ระฆังไม่ยอมหยุดโดยมีลำตัวเป็นก้านเหวี่ยงและเชือกป่านเป็นตัวฉุดรั้ง <laughs> เสียงระฆังเงงางสลับกับเสียงหัวเราะเล็กแหลมชอบอกชอบใจดังระงมลั่นไปหมด ด้านหลังพวกผีนั่นก็ยังตามมาแบบไม่ลดละ ผมสิ้นไร้เรี่ยวแรงจะแล่นหนีแล้วสุดท้ายก็สิ้นสติอยู่ตรงนั้น มารู้สึกตัวเมื่อแสงตะวันแยงตาและมีใครสักคนมาเขย่าตัวปลุก ทันทีที่สมองเริ่มทำงาน อาการปวดเมื่อยไปทั่วทั้งร่างก็ระเบิดขึ้นทันที ผมผวาเฮือกร้องลั่นจนเสียงแหบแห้งว่าผีหลอกผีหลอก จนคนที่ปลุกผมต้องรั้งตัวไว้ปลอบใจว่าไม่มีแล้วผมรอดแล้ว เขาเล่าว่าเมื่อเช้าเดินเข้ามาหาที่นี่เพราะตั้งใจจะมาหว่านแหที่บ่อปลาร้างหลังวัด ตอนแรกเห็นไกลๆนึกว่าผมเป็นห่อผ้าหรือศพที่ถูกฆาตกรรมแล้วนำมาทิ้งไว้ แต่เมื่อเข้ามาดูไกลๆจึงรู้ว่าเป็นผมซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ตั้งสติได้ผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังแทนที่เขาจะว่ายังไงกลับระเบิดเสียงหัวเราะก่อนเป็นอย่างแรก <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยก็เมื่อคืนน่ะมันเป็นวันพระใหญ่ เอ็งนี่ก็เหลือเกินวันพระวันโกนก็ยังไม่เว้นว่างจากการฆ่าสัตว์ นี่พวกผีตายโหงตายห่าเห็นว่าไม่รู้จักกาลเทศะจึงได้หลอกหลอนเอาหวังให้เข็ดหลาบกระมังไปไปไป กลับเข้าหมู่บ้านกันดูท่าจะต้องรดน้ำมนต์แล้วละมั้งนั่นดูสินั่นหัวโกรนเชียว <laughs> ได้ยินดังนั้น ผมจึงเอามือลูบที่ศีรษะดู ปรากฏว่าผมหลุดติดมือออกมาเป็นกระจุก ไม่ต้องส่องกระจกดูก็รู้ว่า กลางกระบาลของผมตอนนี้ ผิวหนังเรียบลื่น ไม่มีผมสักเส้น นี่ผมถูกผีหลอกเอาจนหัวโกรน ดังคำโบราณว่าไว้เลยหรือ ไม่เพียงเท่านั้น หลังอาบน้ำมนต์ผมยังจับไข้อยู่อีกหลายวัน พอส่างได้ก็ไม่นึกอยากออกหากินยามค่ำยามคืนอีกเลย อย่าว่าแต่ออกไปเลยครับ แค่มีคนมาถามว่า คืนนี้ไปหาจับกบกันไหม ผมก็ตัวรุมๆ เตรียมจะเป็นไข้ขึ้นมาเลยทีเดียวล่ะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดี มีแต่ความสุขตลอดไปนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดี